สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับเซลล์สุรชัยชมโชติครับอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูตัว MU-X ตัวรองท็อป MU-X 1.9 ELEGANT กัน ซึ่งราคาจะถูกกว่าตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ 115,000 บาท แล้วมันมีเหตุผลอะไรบ้างอะครับที่ลูกค้าเขาถึงมองเป็นแค่ตัวรองท็อปไม่ได้มองเป็นตัวท็อปอะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูออปชันกันว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างครับเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันนะครับ ครับเราเริ่มจากทางด้านนอกกันก่อนนะครับสำหรับราคาตัวรถของรุ่น Elegant ที่เป็นตัวรองท็อปเนี่ยราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,379,000 บาทครับซึ่งจะถูกกว่าตัวท็อปเกรด Ultimate เนี่ยอยู่ที่ 115,000 บาท ภายนอกนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างกันระหว่างตัวรองท็อปกับตัวท็อปอ่ะจะมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือในเรื่องของล้อแม็กครับล้อแม็กของตัว Elegant เนี่ยครับเขาจะเป็นขนาด 18 นิ้วครับส่วน Ultimate เนี่ยจะเป็นขนาด 20 นิ้ว ส่วนอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าไฟตัดหมอกครับ รวมถึง เสาอากาศแบบ shark fin ก็มีเหมือนกัน เท่ากับว่าภายนอกครับแตกต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของ ล้อแม็กครับ ส่วนภายในจริงๆแล้วครับ ให้ดูอย่างนี้ก่อนละกัน ภายในการตกแต่งทุกอย่างเนี่ยก็คือจะเหมือนกันทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่ตัว Elegant คันนี้ไม่มีละกันจะมีอยู่แค่ 2 อย่างครับ ก็คือจะถูกตัดออกไปในเรื่องของตัว Paddle Shift ตัวเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัย แล้วก็จะเป็นไฟ Ambient Light ครับ ไฟ Ambient Light ก็คือจะเป็นไฟที่ให้ อารมณ์ อบอุ่นเวลากลางคืนครับ จะซ่อนอยู่ตัว ใต้แผง พักแขนตรงนี้นะครับ ก็จะมีแค่ 2 อย่างครับ ส่วนระบบอื่นๆที่มันสำคัญเลยก็คือจะเป็นตัวระบบ ADAS ระบบ ADAS ที่มันจะถูก ตัดออกไปในรุ่น Elegant ที่มันไม่มีนะครับ ก็คือจะเป็นระบบแจ้งเตือนก่อนการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลน แล้วก็ระบบ Cruise Control ครับ สิ่งพวกนี้ในตัว Elegant เนี่ยจะไม่มี ซึ่งพอระบบพวกนี้ไม่มีครับ ลูกค้าเขาก็จะมองว่าไอ้ระบบพวกนี้แหละ มันใช้งานยาก มันยุ่งยากเกินไป เขาก็จะมองไปแค่ตัว Elegant เหมือนกับคันนี้ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆ อย่างเช่น ABS Airbag 6 ลูก เบรกมือไฟฟ้า การแจ้งเตือนจุดอับสายตา หรือว่าเซ็นเซอร์รอบคัน พวกนี้ก็ยังมีให้เหมือนกันทั้งหมด หลักๆนะครับ เหตุผลในการเลือกตัว Elegant คันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตามันเหมือนกัน แต่ลูกค้าเขาจะมองว่าพวกระบบ ADAS ที่เป็น แจ้งเตือนก่อนการชน เบรกฉุกเฉิน แจ้งเตือนการออกนอกเลน แล้วก็ Adaptive Cruise Control ถ้าเขามองว่าระบบพวกนี้ครับมันใช้งานยุ่งยาก เขาก็จะมองเป็นแค่รุ่น Elegant นั่นเอง นี่คือจะเป็นเหตุผลหลักๆครับในการเลือกรุ่นตัวท็อป ซึ่งราคาจะถูกลงจากตัวท็อปเนี่ย 115,000 บาทด้วย สำหรับแคมเปญของตัว Elegant นะครับ สำหรับตอนนี้จะมีส่วนลดให้ 20,000 บาท แล้วก็ถ้าลูกค้ามีครอบครัว Isuzu จะมีส่วนลดให้อีก 10,000 บาทครับ รวมถึงแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ก็คือจะเป็นการดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยต่ำสุดจะอยู่ที่ 1.49%ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตัว MU-X Elegant หรือว่ารุ่นอื่นๆครับ อันนี้ทักกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายสั้นๆแล้วกันครับสำหรับตัว Elegant ซึ่งเป็นตัวรองท็อปครับ ยังไงวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ